ตัว
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
อันเดียว
เฮ้ยเอ้าเฮ้ยเฮ้ย
อันเดียว
จะแบบอ่ะกูกด rematch อีกรอบนึงนะ กูจะกดอีกรอบนึง
ไปแล้วบราซิล เอา
บราซิล
บอท อ่ะมันเรื่องวินสตันละ
ไปยัง
อ่ะ เกิดให้กูนะ
กูกูกูจะไม่กดนะกูไม่กดนะ
เพิ่งกดเพิ่งกด เรามันเกิดก่อนแล้วกัน
No one cares, monk.
ไม่มีใครสนหรอก
You must simply seek them out.
ดึงดึง
ดึงดึง
มึงว่าเขามันเล่นตัวอะไรกันวะหน่อย
Things were a lot simpler when I was robbing banks
ไม่รู้ ไม่ทราบได้
ดึงดึง
แล้วมันอยู่ไหนวะ ที่เกิดพวกมันอยู่ไหน
มาแล้วหนุ่ยหนุ่ยหนุ่ยมานี่เพื่อนมึงเป็นแท้งมานี่
เปิดออกไปเจอแน่นอน
บึ้ม
พวกมึงอยู่ไหนยังไม่เจอพวกมึงเลยเนี่ย
แม็กคีแม็กคี
แลกกันในสัตว์
แม็กคีติดตู้ โจระเบิด
ใครวะ ใครวะเมื่อกี้ต้าเหรอ
กูเห็นกูเห็นไอ้ต้าตัวอ่อนไป
Baba Booey.
ขาอ่อนขาอ่อน
ยังขาอ่อนไปเลยริปเปอร์กู
เฮ้ย เล่นวิถีวาโลแรนต์
นี่มันเสกกูทันโซเลยเหรอเพื่อน
กูเล่นกับพีบีด้วย
อ๋อไหลหาตายหาแล้ว
แทงแรกแทง
อุ้ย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 
เฮ้ยใครติดกับดักเอ่ย
อุ้ย
กลับไป กลับไป
อุ้ยแรงจังวะ
เจ๊เอ๋เธอ
ฮิว support มันฮิวเป็นไหมไม่น่าเป็น อ๋อฮิวเป็นนี่หว่าเออ support ฉลาด
ตาย
หนูเหี้ยกูจะตายเลยควาย เดี๋ยวหาย ไปด้วยใครได้ฮิวผม
อุ้ยอุ้ยตีเลยเหรอ
อันตีมันใช้ไงวะ
เกินเกิน
อันตีมันใช้ไงวะ
อุ้ยอุ้ย
แต่เขา
นึกว่าไม่มีหันไปไม่ทัน นึกว่าไม่มีแล้วเมื่อกี้
support กู ไม่ทำงานหรือเปล่า
พอพอดพอพอดก็เห็นชื่อมึง
อาจเป็นไปได้
ก็ปกตินะ
อุ้ย
อุ้ยเหี้ยอะไรวะ
ไม่รู้กดอะไรขึ้นบ้าง เออ
กูยิงเหี้ยเนี่ย
โอ้โหโรตัส
ฝากที
อุ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เกียร์ตาก็เกิน
ปัจจุบันของท่านยังคงอยู่ กำลังไปแล้วทุกคนนะเฮียและ support กับแทงฝั่งโกอีก
ฮัลโหล
แม่งประกบกันอยู่ตรงจุด defense
เออ ว้า
อ้าย
ช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วย
หนูกินกล้วยอยู่บนหลังคา
ช่วยหนูด้วย
หน่วยมันตัวใหญ่จังวะ
อุ้ย
เอ้ย นี่ใครเนี่ยนี่ใครเนี่ย
กูเองกูเองอ่ะ
ขึ้นมาเจออะไรค้าอีกแก
มีทั้งหน้าทั้ง
เฮ้ยมีคนแคปมีคนแคป
พุทหนีก่อนไอ้สัตว์
นี่ใครเนี่ยนี่ใครเนี่ย
ต่อ
นี่ใครเนี่ยนี่ใครเนี่ย
ไอ้หนุ่ยมึงดู capture ด้วย นี่ไง
แคปหมู
แคป
อ้าวกูว้าไปทำนั่นอ่ะโอ้เจอกัน
ซับซับยูกูอยู่ที่ไหน ไฟอยู่ในรู
รูอยู่ในไฟ
ไม่โดนเลย
อุ้ยตัวอะไรวะ
หนึ่งตัวก่อน ฮัลโหลอุ้ย
อีสาน
เข้าหัวเลย
กูไม่เห็นอะไรเกิดอะไรขึ้นที่เราฝั่งนั้น
ไอ้เหี้ย
ไม่คิดว่าจะโดนนะลูกเมื่อกี้
กูกำลังยิงหัวเลยตอนนี้
เมื่อกี้กูไม่คิดว่าจะโดน
อีกแล้วอีกแล้วเย้
เกิดอะไรขึ้น
ไอ้สัส
ช็อตดีอะช็อตนี้จริงด้วย สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไอ้เหี้ย
นี่เดี๋ยวใหญ่
ไอ้เหี้ยหัวมั่วอย่างนั้นน่ะไอ้สัสแม่งพอคงภารกิจแม่งไม่ทำไอ้
แม่งบวกกันอย่างเดียว capture ไม่ต้อง
いらっしゃいませいらっしゃいませ ไอ้ skill พุ่งมันไว้ใช้ last shot ผมก็ใช้ตอนจังหวะที่เข้าไปแล้วคิดว่าฆ่าได้ชัวร์
แล้วกูมี skin เอ็นจีด้วยเหรอเนี่ย ก็ไม่เห็นต่างเดิมนี่หว่า อ้าว
เนี่ย
อันนี้เริ่มเลยเนี่ยอันนี้เริ่ม
เริ่ม
อ้าวเปลี่ยนตัวไม่ได้แล้วเอ้าไม่ได้จะเลิกเกนจิกูแค่ดู
เอา
แล้วต้าฮัลโหลอยู่เปล่า
อาชิบหายแล้ว
ไอ้เหี้ยกูเหลือกูอยู่คนเดียว
กูเล่นตัวนี้ไม่เป็น
ไอ้ต้าเลือกตัว
ฮะ
เลือกตัว
แล้วกูต้องไปทางไหนเนี่ย
ฮัลโหลกูรีเครื่องอีกแล้วเนี่ยเมื่อกี้
ไม่กูอยู่คนเดียว
นั่นแหละ
ไม่ใช่
จอจอดำอีกแล้ว
อาการใกล้มา
คือคือคือกูเล่นปกติไม่เป็นไรเว้ยแต่พอกูกดอัดมันเป็น
นั่นแหละมันทำงานหนักไอ้เพื่อน
เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ที่ว่ามันเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่า
ทำไมฝั่งนี้อยู่คนเดียว
โอ้เฮียกดอีเบิลเว็บ
Really, nigga?
อุ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยเอ้าเฮ้ยเฮ้ย
อันเดียว
อันยองมึงยังมึงเยอะหลอกลงเลย
ไม่ร่วงคู่เลย
ไอ้มอสเดินอยู่ไอ้มอสเดินอยู่ไอ้มอสอยู่ขวา ไอ้มอสหายไปแล้วระวัง ไอ้มอสไปทำเหี้ยตรงนู้นเนี่ย
กูละเกียด
ไม่โดน
กูละเกียดมึงจริงๆไอ้เหี้ย อุ้ยนี่ไง ไว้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  อุ้ยยี่โต
ไอ้มอสกูกูให้เลือดให้เว้ยเอาไปเลือดตายเอาเลือดตาย ไม่เอาเลือดหน่อยวะสั่งให้ควาย
อะไรวะนะ
โอ้
ปืนพกปืนพกมหัศจรรย์
กูเดินให้เขายิงไงควาย
เดี๋ยวขี้
เฮ้ยเครื่องนี่หว่า
ปืนพกมหัศจรรย์ปืนพกหลอก
ไอ้มอสไม่ช่วยกูสู้หน่อยวะ มามากูจริงละ
เฮ้ยเหี้ย
โอ้
ไอ้มอสกูโคตรตกใจ
เหี้ย
กูยืนอยู่เฉย
พวกมึงจะไม่ได้เต้นจากกูหรอกไอ้สัตว์กูจะลงไปข้างล่าง
ไอ้มอสเมื่อกี้กูตกใจ
ผมตัวที่โหด
โอ้โหสามสามพ่อมึง
เขียนนะโอ้ว่าให้อัปเดตเหรอ
วาร์ปหน้าด้านงี้แหละไอ้เหี้ย
ไม่คือกูเข้าไปที่เน็ตแล้วมันให้อัปเดตห้าร้อยกว่าเมกคือ
อุ้ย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 
โอ้ยเล็ก
กูยังไงสัตว์ แล้วทำไมเราโดนลุมอยู่ไอ้ไอ้ไอ้
ไอ้ตุ๋ยมันรีคอมอยู่ โอ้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 
โอ้ยเหี้ย
ไปไหนไปไหนไอ้เหี้ยตัวเล็กไอ้สัตว์
เล่นเดียวเลย
ไม่ดีว่าออกจะน่ารัก
เออกูผูกเองอ่ะพอกูชอบพอตัวเล็กไงกูถึงชอบ
โอเคอุ้ย
ไอ้นี่ทำไอ้เหี้ยได้วะ
ไอ้เอาไอ้เสกไอ้เหี้ยสลับที่เอากูอีก
สวัสดีจ้า
มาจ้าแม่มึงอ่ะ จ้าแม่มึง
อะไรแม่กูอะไร
นี่ไงสัตว์
กูกูกิ้งเล่นอยู่เนี่ยกูกิ้งเล่นอยู่
นี่ไอ้จี หลัง นี่ไง กูเหนื่อย
อ๋อไม่ให้กูแบกเลยวะ
เว้ย อุ้ยเหี้ย
เหี้ยอะไรวะ
โอ้โห โดนฉีดไม่พอกูโดนทุ่มด้วยไอ้เหี้ย อ้าว
เฮ้ย
ไอ้เสกมึงโคตรหยามเลยเว้ย
แหมนี่แหมน้อย
ไงวะ
กูไม่ได้ยามกูไม่รู้ว่าเป็นหาร
พวกมึงจะลุมสามสองตัวอย่างนี้จริงดิ
ไอ้เหี้ยมอสไอ้เหี้ยมอสเหมือนคนเดียวตอนนี้
อุ้ย
อ๋อฐานมันไม่ได้ล็อกเว้ย
เกนจิเวลาเกนจิเวลาใช้ท่าเนี่ย ท่าอะไรนะป้องกันปืนอ่ะแม่งโคตรเท่เลย
ใช่เท่มาก
ไปมอสช่วยช่วยกันลงสกรรมมันนี่
เอื้อ
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไร
แล้วเวลา
แม่งเล็งยากเหมือนกันเนี่ย
อุ้ยอีกแล้ว อุ้ย
มันทำสู้มันใช้ยากจังเลย
มึงเปิดไปคนเดียวเหรอไอ้เวน
คุณเหนื่อย
เพื่อนเรากูอ่ะ
โอเค
มึงตายแล้วเหรอกูหนีก่อน
ตายหาอะไรสัตว์
เสียงอะไรวะ
กูเองเดี๋ยวกูเองไอ้เหี้ยไม่ตาย
ฮัลโหล
เอื้อ
เออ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  อะไร อะไรอะไร อืม ไอ้เหี้ย เฮ้ย หมอมันจะย่อมัน
อ๋อไอ้เหี้ยผมผมเซ็ตหยอดได้เต็มที่แล้วล่ะ
รายหาแม่งสกิลชิปแม่งเล็งยากไหม
หมอเพิ่งไป กูเดี๋ยวกูจะย่อมันให้ไอ้สัตว์ นั่นแหละไอ้เหี้ย
อุ้ย
ไม่มีเรื่อง
โอ้ โอ้โหสามตัว อุ้ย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 
ไอ้หมอมึงช่วย หมอที่ตายเลย
โอ้โห ทำไมเงียบ
เงียบแปลก
ไม่เงียบหรอกกูได้ยินเสียงตีนอยู่นะ
ไอ้หนุ่ยยังไม่มา
ตีนโคตรใกล้เลย
เหี้ยหน้าโยกไปรอบหนึ่ง
ๆอุ้ยเชี่ย
เอาไปที่ไปไหนวะเนี่ย
อ้าว อ้าว
ร้องอะไรกูอยู่นี่
ไม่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 ใช่เมื่อกี้กูจะล่วง
เรือ
เงียบแปลก
สมาธิเพื่อน
ต้องเลือกพวกมึงรถกันบ้างไหมเนี่ยยิงไม่โดนเลยเหรอกู
อุ้ยเฮียตุย ว้าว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 
ไอ้เหี้ย
ว้า กูเกลียดตัวแทงเฮียนี้มากโอ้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 จะตกแมป วาย
ไหนเนี่ยเพื่อไปไหนไปด้วยไปด้วยไปด้วย ใครเขายิงอยู่เลย
โอ้ มึงเป็นมึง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 เป็นฮิวก็ได้นะเพื่อนเอาจริงๆอะ
ๆเออ เพื่อนแล้วเพื่อนกูฮิวแล้ว หาไม่เสร็จได้
กูมาถึงไอ้
ไปเสร็จไปเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ฝั่งฝั่งมอส
ตาโว้ย
ๆไม่ตาย
ตัวกู ไหนไม่รู้
ฮัลโหล อันแน่อันแน่เขาเหรอเคาน์เตอร์รีแฟก
อ้าว
อือ
โอ้ชิบ
ไอ้ต้ากูแนะนำว่ามึงเป็น support support ก็ได้นะแบบอ่าไอตัวตัวที่เตี๋ยวเล่นอ่ะอันนั้นน่ะง่ายดี กูได้เสียง
กูเล่นได้ทุกตัว
กูได้เสียงหมูอูด
แต่กู เนี่ยเรียบร้อยเจอกัน
ว้า
ไม่เห็น
โอ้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 เจ็บเจ็บอุ้ยกดผิดแหละ
มาทีละตัวดิวะไอ้เหี้ยมึงแม่ง ทีละตัวดิวะ
เออเว้ยเว้ยว้าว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  เว้ยมันตามกูอย่างเดียวเลยว้าว ทำไมเพื่อนกูดูเข้มๆจังวะ เข้ม เออ
เออ พวกมึงแตกกักที่หยอกเองกูจะไปเข้า
โอ้ทำไมเสียงเป็นงั้น
ตาเล่นในโทรศัพท์ไง เอ้ยกูเหนื่อย
<laughs> ไม่ได้ เอ็ม วี พี ก็แปลก
เย้
ขอขอไปนอนก่อนดีกว่าหยอกแล้ว
Set my heart on fire.